มาจ้าพี่น้อง คลิปนี้จะพาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยให้เรียบร้อยภายในหนึ่งนาที เว้าเรื่องหน่อกล้วย เฮาก็ไปหาหน่อกล้วยมาทันทีเลยจ้าพี่น้อง ขนาดหรือปริมาณที่ใช้ก็คือเป็นหน่อกล้วยที่สูงประมาณหนึ่งเมตรจ้ะ พอดิบพอดีในการเฮ็ดจุลินทรีย์เด้อจ้า หน่อกล้วยที่ได้มาเฮาจะเอามาทำการสับเด้อจ้า ในหน่อกล้วยนี่บ่ต้องล้างดินหรือว่าเอารากออกเด้อจ้า เพราะว่าเศษดินหรือว่ารากกล้วยที่ติดมานำนั้นจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ฝังอยู่ในหั้นเด้อจ้า พอได้มาแล้วสับให้เป็นชิ้นหรือตอนเล็กๆเด้อค่ะ ขออภัยในคลิปเด้อจ้าว่าสับเป็นชิ้นใหญ่เกินไป เพราะหมดพลังไปกับการขุดแล้วจ้า สับเรียบร้อยในปริมาณที่ สามถึงห้า กิโล เอามาไว้ใส่ในถังหมักแล้วก็เติมน้ำลงไปพอท่วมเด้อจ้า แล้วตามด้วยกากน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ถ้าไผบ่มีกากน้ำตาลสามารถใช้น้ำตาลทรายแดงได้ค่ะ แทนกันได้เด้อพี่น้อง เติมเข้าไปในปริมาณส่ำกันค่ะ บ่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาล ตามด้วยนมเปรี้ยวหรือว่าบีทาเก้นหนึ่งขวดเด้อจ้าพี่น้อง เทลงไปแล้วคนให้เข้ากัน ปิดฝาไว้รอสิบสี่มื้อ สามารถนำไปใช้ได้จ้า ในระหว่างที่รอให้พี่น้องหมั่นคนทุกๆมื้อเด้อจ้า เปิดฝาขึ้นคนให้เข้ากันทุกวันเด้อจ้าเด้อ ครบสิบสี่มื้อสามารถกรองเอาไปใช้ได้ หลังจากที่ลงคลิปวิธีการเฮ็ดจุลินทรีย์หน่อกล้วยไปแล้ว มื้อนี้ก็สิมาบอกประโยชน์และก็วิธีใช้ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยเด้อจ้า เชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินแล้วก็เคยรู้จักจุลินทรีย์หน่อกล้วยมานับครั้งบ่ถ้วนแล้ว แล้วมันมีประโยชน์จั่งใด มื้อนี้อีหล่าสิพาพี่พาน้องมาไขข้อสงสัยพร้อมบอกวิธีการใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยแบบง่ายๆจ้า จุลินทรีย์หน่อกล้วยคือปุ๋ยน้ำ น้ำหมักชีวภาพที่ได้จากการหมักหน่อกล้วย ประโยชน์ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็มีมากมายหลายอย่าง แล้วแต่ผู้ใดสิปรับใช้ มื้อนี้อีหล่าสิเว้าให้ฟังพอคร่าวๆภายในหนึ่งนาที จุลินทรีย์หน่อกล้วยช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคพืช หรือนำไปผสมดิน ช่วยปรับปรุงดิน ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช และช่วยกำจัดโรคและก็แมลงศัตรูพืช แล้วก็ป้องกันวัชพืช ช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำในบ่อเลี้ยงสัตว์นำจ้าพี่น้อง สำหรับการฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สำหรับที่ใช้ราดรดอยู่ในสวนก็สิใช้ในปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่งร้อย ลิตร นำไปรดหรือราดบริเวณต้นไม้ของเฮาเด้อจ้า เพียงแค่นี้ก็สิเฮ็ดให้พืชผักที่เฮาปลูกอยู่ในฮั้วในสวนเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามเด้อจ้า ทางสวนใช้แล้วพืชผักก็เป็นคือจั่งพี่น้องเห็นจ้า ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยดีอีหลีบ่ ต้องลองเฮ็ดแล้วก็ลองใช้เบิ่งเด้อจ้า แล้วก็เอามาเว้าสู่กันฟัง พี่น้องอย่าลืมแชร์เทคนิคแล้วก็วิธีการง่ายๆแบบนี้แบ่งปันออกไปให้พี่น้องท่านอื่นได้เบิ่งนำเด้อจ้า หรือว่าแชร์เก็บไว้เบิ่งเองเพื่อง่ายแล้วก็สะดวกในการค้นหาครั้งต่อไปจ้า ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรก็กดติดตามไว้เด้อจ้าเพื่อ